สวัสดีครับนักเรียนที่รัก เนื้อหาในตอนนี้เรื่องรูปภาพดวงตาของตัวการ์ตูน หรือตาแอปเบลโดยใช้ Flash CS3 ก่อนอื่นเราดับเบิลคลิกโปรแกรมเลยนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ Flash File ActionScript 3.0 จะโผล่หน้าตาที่เราใช้เรียนในปัจจุบัน องค์ประกอบหรือเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้มี 1. ลูกศรดำหรือ Selection Tool วงเล็บ V ความหมายคือปุ่มลัดของมันเนาะ ตัวที่ 2 ก็คือ Free Transform Tool ในวงเล็บคือตัว Q หรือตัว F สามารถกดได้ ตัวที่ 3 จะอยู่ใน Shape Tool ตรงส่วนนี้ถ้าเราคลิกลงมาเราจะมีองค์ประกอบก็คือสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม ซึ่งตัวนี้เราจะใช้ Oval Tool ตัวต่อไปนะครับก็คือส่วนของเส้นขอบแล้วก็ถังสีนะครับ หรือเราเรียกว่า Stroke กับ Fill เริ่มต้นกันเลยก่อนอื่นนะครับ คลิกมาคลิกค้างไว้ตรงนี้แล้วเลือก Oval Tool มาใช้ หรือกดปุ่มตัว O ก็ได้ ปรับเส้นขอบให้เป็นสีดำ ถังสีให้เป็นสีดำ แล้วก็วาดวงรีที่เป็นรูปไข่ขึ้นมาหนึ่งวง ถ้าวาดแล้วไม่พอใจให้สามารถย้อนกลับได้โดยที่ Edit แล้วก็ Undo Oval หรือกดปุ่ม Ctrl Z ก็ได้ นี่ Ctrl Z แล้วก็วาดใหม่อีกทีหนึ่ง นี่คือการทดลองถ้าเราไม่พอใจ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเส้นขอบเป็นสีขาว แล้วก็ถังสีตรงนี้ให้เป็นสีขาว หรือสีอื่นๆก็ได้ แล้วแต่ Eye Color นะ เสร็จแล้วก็วาดดู อย่าให้เกินมาอย่างนี้ มันจะดูไม่สวย กด Ctrl Z เพื่อย้อนกลับ แล้วก็วาดใหม่ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็ปล่อย แล้วเราจะได้ตาขาวมาข้างหนึ่ง หลังจากนั้นให้วาดแววตาเล็กๆตรงนี้ด้วย เพื่อความสมจริง เราจะได้ลูกตาข้างหนึ่งมาละ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการคัดลอกหรือการ Copy ตาอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันดูสมดุลกัน เราจะไม่วาดใหม่นะครับ อ้าว คลิกที่ลูกศรสีดำตรงนี้ แล้วจะทำการครอบเพื่อเลือกลูกตาข้างนี้ ไม่ให้คลิกนะครับ เพราะว่าการเลือกพื้นที่นั้นสังเกตดูว่าพื้นที่ที่ถูกเลือกจะเป็นด่างๆขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเราใช้การคลิกเลือกมันจะทำให้การเลือกพื้นที่ไม่ครบ หลังจากนั้นกดปุ่ม edit แล้วก็ copy Ctrl C นะครับ หรือ Ctrl C ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นวางลงเป็นการวางแบบพิเศษ เราจะวางให้วัตถุนั้นทับไปตำแหน่งเดิม เราเรียกเขาว่า Paste in Place ตรงนี้ หรือที่เราใช้สอนกันอยู่เลยก็คือ Ctrl Shift V อย่าลืมตัวนี้เด็ดขาดนะวัตถุนี้ดูเหมือนจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ความจริงแล้วมันจะทับกันนะครับ มันจะทับกัน Ctrl Shift V นะครับฟังใหม่ เสร็จแล้วขยับไปทางขวามือ อย่างนี้ แต่ว่าในที่นี้ครูจะไม่ให้ใช้เมาส์จับเหมือนที่ตัวอย่างนะครับ ไม่เอานะ Ctrl Z ให้เราใช้ลูกศรในคีย์บอร์ดนะครับ ช่วยเพื่อให้มัน ขยับไปในตำแหน่งที่อยู่เดียวกันระนาบเดียวกัน ใช้ลูกศรขยับไปทางขวามือ แต่สังเกตว่าถ้าเกิดช้าให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้ด้วย มันจะไปเร็วขึ้น เหลือพื้นที่พอเหมาะพอควรละ สมควรแล้วก็ จะทำการกลับด้าน ตอนนี้สังเกตดูว่าลูกตามันมองไปทางขวามือหรือเหล่ขวา เราจะต้องการกลับด้านของลูกตาก่อน โดยการใช้ปุ่ม Free Transform Tool ตรงนี้ ครับ คลิกเลย จะเกิดกรอบขึ้นมากรอบหนึ่ง นะครับ คราวนี้กรอบแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับแต่จะสอนในชั่วโมงต่อไป ให้นักเรียน กลับด้านลูกตา โดยการใช้ปุ่มตัวหนึ่งในคีย์บอร์ดคือปุ่ม Alternate ตำแหน่งของปุ่ม Alternate จะอยู่ข้างๆ ปุ่มเว้นวรรคหรือปุ่ม Space Bar ซึ่งเป็นปุ่มที่ยาวที่สุดของคีย์บอร์ด อยู่ข้างๆนะครับ ปุ่ม Alternate กดปุ่ม Alternate ค้างไว้เลย ตอนนี้ครูกดไปแล้ว หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือก สี่เหลี่ยมเม็ดข้างซ้ายมือ แล้วค่อยๆลากมันให้มาชิดทางขวามือนะครับดูนะ นี่ครับ ค่อยๆลากมาให้มันมาชิดทางขวามือ ให้อยู่ในเส้นประเดียวกันอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยมือ นะครับ จากนั้นก็ครอบเลือกลูกตาทั้งคู่มา ขยับมาตรงกลาง จัดให้เหมาะสม ย่อขยายได้นะครับ จัดให้เหมาะสม ก็ถือว่าเสร็จแล้วในส่วนของการวาดตาแอ๊บแบ๊วหรือรูปตาของตัวการ์ตูน